How's it going, bros? My name is
PewDiePie นี่เด็กนะครับทุกคน โอเอโอเอกรีดมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ใครที่อยากเห็นเจ้า NPC ตัวนี้เต้นนะครับผมกดไลค์และกดติดตามให้หน่อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเจ้า NPC เต้นกันเลยกดแล้วหรือยังกดแล้วใช่ไหมงั้นไปดูมันเต้นกัน Chicken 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 ที่แปลว่าไก่ go away go go away go Baby Blue Brother เป็น mod ของ FNF นะครับทุกคนที่สร้างโดย Vomic Avi เดียวแล้วก็ SS Cool นะครับทุกคนขออภัยที่อ่านผิดนะครับเพราะว่าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรเดี๋ยวพี่เปิด Google Translate ให้ฟังนะครับผม
Avidial.
ซึ่ง mod นี้นะครับทุกคน Boyfriend นะฮะจะต้องไป babysit หรือว่าดูแลน้องของเขานั่นเองนะครับผมซึ่งน้องของเขากับตัวเองเนี่ย Boyfriend นะฮะแบบไม่ถูกชะตากับน้องของเขาเลยนะครับผมทำให้เขานะครับผมขอท้าน้องนะครับผมในการแข่งแรปครับใช่ท้าน้องที่เป็นทารกอยู่เนี่ยในการแข่งแรปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนะทุกคนน่าติดตามดูมากๆเลยนะครับผมพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์และติดตามและไปเริ่มดูกันเลยครับผม Let's go ครับ กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังดูดนิ้วอยู่ แม่ฉันน่ะบอกว่าฉันน่ะจะต้องมาดูนายนะเจ้าเด็กปีศาจอุ้ยไปว่าเขาเด็กปีศาจได้ยังไง กูกูกากาปะทังกาปะทังกี้ซูซูซีซีปะทังกี้ปะทังกา เดี๋ยวเสียงความทุ้มความสูงมันสลับกันหรือเปล่า โอ้ยน้องน่ารักมาก ทุกคนดูดิ น่าเอ็นดูโอ้โหไปเรียกเขาเด็กปีศาจได้ยังไง boyfriend อุ้ยอารมณ์เหมือนกับว่าพี่กำลังสอนน้องนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมพี่กำลังแบบบอกน้องว่าทำอย่างนี้นะมันดีทำอย่างนี้มันไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ ได้อารมณ์การแบบว่าการสอนของครอบครัวมาเต็มเลย เดี๋ยวพี่ให้ฟังเพลงหน่อยนะเพลงมันซึ้ง ซึ้งมากดูเด็กดูตาเด็กก็รู้แล้วนะครับทุกคนว่ามันเป็นการสอนที่ซึ้งมาก อุ้ยกดผิด ไหม โอ้โหไหนใครบอกมอดนี้แบบ เด็กปีศาจไม่ใช่เลยดู โอ้สองพี่น้องคนนี้เขารักกันดีจะตายแชท โอ้ฟังแล้วเคลิ้มทุกคนฟังแล้วแบบจะหลับตามเลยอ่ะ เตอ เตอเหมือนเพลงวัยเด็กเหมือนเพลงวัยเด็ก โอ้ยโอเค อ้า อ้าโอ้ อ้า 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 อะไร เด็กเป็นไร ใหม่น้ำซ่าตูดแกะระเบิด สักครู่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชม นี่เด็กนะครับทุกคนโอเอโอเอกรีดมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เรียบร้อย ช่องผมไม่สนับสนุนความรุนแรงอะไรทั้งสิ้นนะครับผมอันนี้คือเพื่อความบันเทิงเฉยๆนะครับอ่ะไปเล่นกันต่อเลยดีกว่า let's go เจอเด็กเมื่อสักครู่นี้ไปขอเปลี่ยนทรงผมเป็นพี่มากพระโขนงหน่อยนะฮะ อย่างเงี้ย โอเค เรียบร้อยพร้อมเล่นโอ้โหโอเคเลยสรุปแล้วนายต้องการที่จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าเด็กปีศาจ ร่วงลงไปแล้วก็เอาหัวโขกคอนกรีตหัวไม่แตกแล้วนะหัวลงคอนกรีตนะ โอเคโอ้ยเหมือนกับว่าอันนี้ boyfriend จะโกรธแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหอย่างนี้ต้องรีบสอนน้องเลยนะครับผมน้องทำอะไรผิดพลาดไปต้องรีบสอนน้องนะครับ โอ้ โอเค เอ้ยแต่เพลงมันก็เพราะนะถึงแม้เมื่อกี้เด็กมันจะตะโกนซะหูแทบแตกก็เหอะ เอ๊ะ โอ้โหทำมาเป็นโวยวายทำมาเป็นโวยวายเด็กน้อยเอ๊ะ เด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  โย โอเค ตึงตึงตะตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตะเหมือนซูกุปี้ดูเลยอะ เอ๊ะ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  หรือว่าจังหวะมันคือจังหวะของสกูบี้ดูวะแชทอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะ โอ้กดผิด เอาเลย boyfriend สอนน้องให้เลย สอนน้องให้ดูนะครับทุกคนว่าไผ่เป็นไผ่นะครับทุกคน โอ้ยมาแล้ววะ เฮ้ยโอเคโอ้ เด็กเด็กแรปได้ขนาดนี้เลยเหรอฮะเนี่ยโตมานี่น่าจะเก่งนะครับทุกคนอ๋อครอบครัวของ boyfriend นี่หว่าลืมไป boyfriend นี่สู้กับทุกอย่างอะเทพอะไรก็แล้วแต่นะฮะ โอ้ โหแต่หน้าตาน้องเขาก็น่ารักนะ จบแล้วเป็นไง พี่สอนน้องแล้วอะน้องเข้าใจบ้างแล้วหรือยังนะครับว่าห้ามตะโกนนะครับผม โอเคมองไปข้างหลังนะครับ ไม่มีอะไร ว้าวเหมือนกับว่ามีใครไม่รู้มาที่บ้านเราด้วยนะ ใครจะมาที่บ้านเราได้ล่ะ หยิบอะไรก็ไม่รู้มันจากตูดแล้วก็ ทำเสียงแอมแอมผู้คนที่รวมกลุ่มกันอยู่นั้นกลายเป็นอะไรวะ F Dial Saku Bomic BB Pansu Smoky Sky FNF Mod อ๋อหรือว่าจะเป็นชื่อของ fnf Mod เหรอฮะใครที่รู้บอกพี่หน่อยนะครับพี่ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับผม อ้าวขี้แตกเอ้ยนี่น่ะเป็นหลอดอันสุดท้ายของฉันแล้วนะอะไรว่าหลอดอะไรพี่ไม่เข้าใจเลยอะนี่เขากำลังพูดอะไรที่พี่ไม่เข้าใจอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันคือเรื่องอะไรที่มันแปลกๆวะโอเคหยิบไม้เบสบอลออกมาแล้วก็ตีไปที่จุดอ่อนนะทุกคนแบบจุดนุ่มๆนะครับผมอ๋อเหมือนกับว่าเป็นการสั่งสอนน้องไงว่าทำสิ่งนี้ไม่ดีนะก็เลยหยิบไม้เบสบอลมาแล้วก็เจ้าอะไรอย่างงี้นะครับผม อ้าวตัวแตกกลายเป็นเลือด <laughs> น้อง ใครทำน้องเด้อ น้องเป็นไงอ่ะอุ้ยพี่ว่าน้องงองแงได้เลยว่ะ อ๋อก็ไม่เท่าไหร่นี่ น้องยังไม่งอแงนะ เนี่ย เหมือนกำลังบ่นอยู่ว่าพี่ชายทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะเมื่อกี้นี้โอ้โห ซอสมะเขือเทศไหลออกมาจากตัวฉันเลยรู้หรือเปล่า โอเค เหมือนกำลังเถียงกันอยู่นะ ทุกคน พี่ฟังออกเลยแหละ เห็นไหม กำลังเถียงกันอยู่แบบพี่ก็ไม่ยอมพี่คิดว่าตัวเองถูกไงเฮ้ยอะไรอะ อะไรวะเมื่อกี้ลิ้นไก่น้องเป็นไรโอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ใครตะโกนเมื่อกี้บอยเฟรนตะโกนไม่ใช่หรอ โอเค จริงๆแล้วพี่อยากที่จะพูดอะไรเยอะๆนะฮะแต่พี่อยากให้น้องๆฟังเพลงนิดนึงด้วยเหมือนกัน <laughs> โทษที เดี๋ยว โอ้ย ออกมาแล้วทุกคนลิ้นไก่รัวลิ้นไก่รัว นึกว่านายรัวได้คนเดียวเหรอ นั่น คอคนหรือว่าเปียโนฮะน่ะเสียงเป็น โอ้ยอะไรวะ อ้า <laughs> ซิมสันมาจากไหนอ่ะ อ๋อมันคือเสียงตอนบีบคอไว้แชท อ้าวจบแล้วเหรอว้าย โอ้ยปวดหัวเลยเมื่อกี้คือแบบ ปวดหัวจี๊ดเลยอะอะไรไมเกรนขึ้นกระทันหัน มันคือเรื่องอะไรนะทุกคน Friday ไม่ใช่ Friday ทุกคนใครรู้บอกพี่ทีนะพี่จำชื่อมันไม่ได้ว่ะ อันนี้น่าจะ Team Fortress นะ แต่เมื่อสักครู่นี้อะไรอะ เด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  พี่ไม่เข้าใจอ่ะคือน้องกำลังจะบอกอ๋อ เนาะน้องกำลังจะบอกว่าน้องเล่นเกมพวกนี้วัยเด็กใช่ไหมเด็กๆเนี่ยคือเล่นเกมพวกนี้กันใช่ไหมโอ้โหเป็นพี่พี่จะไม่เล่นนะเกมพวกเนี้ยเพราะว่านั่นหน้าคนหรือว่าอะไร <laughs> โอ้ย โอ้พี่คู ปะดิปะปาปะดิปะดิปอาซาบะลิบทำทิมทำทิมทำทง แต่เหมือนเพลงมันจะซ้ำๆนะมันแบบแออูเออาเอแล้วมันก็ซ้ำกันซ้ำกันซ้ำกันนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยร้องไห้แล้ว เหมือนเขาจะร้องไห้แล้วนั่นน่ะ อ้อ อะไรวะน้อง เอะอะเอะอะก็โวยวายเลยว่ะ ผู้ชมทางบ้านไม่รู้ว่าปรับเสียงกันยังไงนะแต่พี่อะปรับเยอะอยู่นะ คือดังอยู่อะเหมือนแบบปรับเหมือนดูหนังเลยเว้ย หูนี่คือแทบจะวิงแล้วอะ อุ้ย โอ้โอ้ my god โอ้ย โอ้ยพอพอพอแล้วเหอะพอเหอะ อ๋อ ทำไมอยู่ๆก็เศร้าอ่ะ อ้าว โอ้ยอะไร เอ้าตัวอะไรวะน่ะเบลอเลยอ่ะ อุ้ยหลอนเหรอ หรือว่านี่ก็คือเบลอเพราะรักแถบแบบว่ารักเธอ อ้า ไม่ต้องรักกันแล้วอ้าว เลิกกันเถอะโอ้ อะไรอีกอะ อย่านะอย่าตะโกนเลยน้องพี่ยอมแล้ว อ้า Windows XP ใคร error วะเมื่อกี้ เหมือนกับว่าเขาทะเลาะกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยว่ะ เป็นพี่น้องก็อย่างนี้แหละทุกคนยิ่งรักมากก็ยิ่งทะเลาะกันมากนะครับผม เผื่อคนไม่รู้นะทุกคนพี่ว่าพี่เคยได้ยินเสียงกรี๊ดเมื่อกี้อยู่เสียงกรี๊ดเมื่อสักครู่นี้มันมาจากไอ้ Slender Tubby อะไรล่ะ นะครับทุกคน ไอ้เทเลทับบี้หน้าตาน่ากลัวนะครับ พี่เคยเล่นอยู่ จบแล้วเหรอ กว่าจะจบได้ทุกคน โอ้โหถ้า อ๋อ โอ้ย อะไรอ๋อทำไมมันกดยากเงี้ย โอเคเผื่อคนไม่สังเกตนะเมื่อกี้พี่กรี๊ดก่อนที่มันจะลงมาอีกคือพี่เห็นมันแล้วอ่ะพี่รู้เลยว่ามันกรี๊ดแน่ๆพี่ก็เลยแบบกรี๊ดรอเลยนะครับมันเสียงมัน
How's it going, bros? My name is
PewDiePie อ้า พี่ว่าพี่เล่นเกมนี้เสร็จพี่ต้องกินพาราเซตามอลทุกคน หูจะแตก โอเคจบสักที โถ เป็นไงโอ้คือน้องเขาอยากจะเล่าเรื่องไง หวังว่าทุกคนนะครับผมจะมีความสุขที่รับชมคลิปนี้กันนะครับผมแล้วก็ให้อภัยน้องด้วยนะครับผมน้องเนี่ยอาจจะโหวกแหวกโวยวายนิดนึงแต่ว่าน้องก็ยังเด็กอยู่นะครับเขาน่ารักตุ้งมุตุ้งงี้ตุ้งมุตุ้งงี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับทุกคนว่าในเว็บไซต์ fridaynightfunkinfandom.com นะครับผมเขียนอะไรเกี่ยวกับเจ้า Baby Blue Brother บ้างนะครับในเว็บไซต์นี้นะครับผมเขาได้เขียนไว้ว่า unsettling theme นะครับผมหรือว่าเป็นอันที่แบบว่าอาจจะทำให้คนที่เล่นเนี่ยไม่พอใจหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจได้นะครับท่านผู้ชมก็ส่วนตัวแล้วพี่ก็อ๋อสบายดีพี่สบายดีนะครับผมนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเหตุผลเนี่ยคืออาจจะเป็นเพราะว่า เวลาที่เจ้า Baby Blue Brother เนี่ยกำลังจะแพ้นะครับทุกคนมันจะมีเป็นไอคอนขึ้นมานะครับผมว่าเขาเนี่ยโดนรถทับนะฮะเขาโดนรถทับซึ่งอาจจะทำให้ใครบางคนนะครับทุกคนที่เล่นเกมนี้เนี่ยรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยดีอะไรอย่างงี้นะครับผมโอ้พี่ก็ ตามนั้นแหละพี่ก็ตามนั้นแหละโอเคซึ่งทางเพจนี้นะครับทุกคนยังเขียนอีกนะฮะว่าเป็น unfinished page นะครับทุกคนหรือว่าเป็น mod ที่แบบดูเหมือนกับว่ามันยังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนื้อเรื่องนะครับทุกคนหรือว่าเรื่องเพลงนะครับผมแถมยังโดนเขียนไว้ด้วยอีกนะครับผมว่า low quality หรือว่าดูเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนตัวแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ก็ enjoy มันเหมือนกันนะฮะนี่อันนี้พี่เห็นด้วยนะครับทุกคนเขาเขียนไว้ว่า joke mod นะครับทุกคนหรือว่า mod นี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าสร้างมาเพื่อเป็น comedy เป็นความขำขันนะครับผมก็โอเคทุกคนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคามุยครับ
そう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 。